สวัสดีครับ วันนี้ร้าน P S นำเสนอนะฮะ mu X นะครับคันนี้มาใส่ล้อใส่ยางเอ๊ะกับเรานะฮะ ใหม่เพิ่มแล้วก็มีปีกนก sun ลูกหมาก กันโคลง sun หน้าหลังเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า เราใส่เป็นยังไงบ้าง ลูกค้าบอกไปลอง test มา ขับแล้ว firm นะฮะ firm ดีเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้ปีกนกนะฮะคันนี้ไปเปลี่ยนโช้คมากับเราแล้วนะครับ กลับมากลับมา เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางปีกนกลูกหมากนะฮะครบชุดเลยนะฮะเห็นนะ ครบชุดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะฮะ ข้างหลัง นี่ลูกหมากหลังนะฮะ จะเห็นเลยครับอยู่อยู่ทางด้านนี้ นะฮะสีส้มๆนะฮะข้างล่างนะฮะ ลูกหมากกันโคลงนะฮะ สำหรับคันนี้ก็ เป็นแม็ก aow นะครับ แม็ก aow แล้วก็ยาง Toyo st3 นะครับ ยาง toyo st3 จบเรียบร้อย นะครับ สำหรับรูปทรงก็เหมือนเดิมนะก็จะลดนิดๆเหมาะกับการใช้งานนะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าขับ firm ขึ้น นะครับ แน่นขึ้นครับ เพราะว่าคันนี้ผมได้ทำการโหลดหน้าหนึ่งนิ้วครึ่งหลัง นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดนะฮะ ชมรูปทรงกันเสร็จนะครับ เลย สำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ